ใช้ประกันยังไงให้ได้ลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง สามแสน บาท วันนี้เรามาดูกันครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยใช่ไหมครับว่าแต่ละสิทธิ์แตกต่างกันยังไง วันนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ โดยแบ่งเป็น สาม แบบ ดังนี้ครับ แบบที่ หนึ่ง ประกันชีวิตและประกันสุขภาพ ลดหย่อนสูงสุดได้ หนึ่งแสน บาทแรก ขอแบ่งเป็น สอง ก้อน ดังนี้ หนึ่ง คือประกันสุขภาพลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ สองหมื่นห้าพัน บาท และประกันชีวิตสามารถลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ หนึ่งแสน บาท หรือถ้าเกิดใครมีแค่ประกันชีวิตก็ลดหย่อนได้เต็มๆเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ แบบที่ สอง เพิ่มเติมสิทธิ์ลดหย่อนสำหรับ สองแสน บาทหลัง ด้วยประกันชีวิตแบบบำนาญครับสำหรับใครที่อยากลดหย่อนภาษีได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทแรก สามารถเลือกซื้อประกันชีวิตแบบบำนาญได้ หรือประกันชีวิตเพื่อวางแผนการเกษียณนั่นเอง หากเราซื้อตัวนี้เพิ่มเข้าไป ก็จะช่วยลดหย่อนเพิ่มได้อีก สองแสน บาท รวมทั้งหมดก็ สามแสน เต็มสิทธิ์ที่เราจะสามารถลดหย่อนภาษีด้วยประกันชีวิตได้เลย แต่ต้องจำไว้นะครับ เบี้ยประกันบำนาญจะต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แบบที่ สาม ถ้ายังไม่เต็ม หนึ่งแสน บาทแรก แต่อยากซื้อประกันชีวิตแบบบำนาญไม่ต้องกังวลครับ สามารถเอาประกันชีวิตแบบบำนาญมาเติมทั้ง หนึ่งแสน บาทแรกและ สองแสน บาทหลังได้ด้วยครับ เพราะเรื่องภาษีเรา manage ได้ครับ แค่เลือกประกันที่เหมาะกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันชีวิตทั่วไป หรือประกันชีวิตแบบบำนาญ แล้วไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีกันได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีประกัน อยากแนะนำประกันสุขภาพตัวแรกอย่าง D Health Plus admit เมื่อไหร่ก็เหมาจ่ายค่ารักษาสูงสุดถึง ห้า ล้านบาท แอบกระซิบว่ามีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด หก เดือน คุ้มสุดๆสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำงาน นี่คือวิธีง่ายๆที่อยากจะมาแชร์ ว่าเราสามารถใช้ประกันเพื่อลดหย่อนภาษีได้จริงๆ หรือใครที่สนใจหรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก ภาษีเดอะซีรีส์ อี พี นี้ให้เมืองไทยประกันชีวิตช่วยวางแผน คลิกเลยเมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช